ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ เพื่อนๆนะคะเนาะ วันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับ Agriculture Visa อีกครั้งนะคะเพื่อนเนาะ กับคนที่ถามไถ่กันมามากมายนะคะเพื่อนๆเนาะ และก็เรื่องวีซ่าช่วงนี้นะคะเพื่อน ถ้าเราติดต่ออะไรยังไม่ได้นะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ เนื่องจากว่าโควิดตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะ รัฐบาลก็ค่อนข้างเงียบนะคะเพื่อนๆเนาะเออให้กำลังใจทุกคนนะคะเพื่อนๆว่า วีซ่าตัวนี้ออกมาแน่นอนนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่า ช่วงช่วงปีหน้านะประมาณเมมีนาเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งอีกครั้งนะคะเพื่อนเนาะในประเทศออสเตรเลียนะคะเพื่อนเนาะก็คิดว่าวีซ่าตัวนี้ก็คงจะสำเร็จลุล่วง ก็มี คำถามมากมายนะคะ หลังไมค์นะคะใน เพจ Bai Buriram นะคะเพื่อนเนาะถามมามากมายนะคะเพื่อนว่า ถ้าเรากรอกใบสมัครเองหางานเองเราหาทาง ทางใดนะคะเพื่อนเนาะก็คือ ว่าทำไมพี่ใบไม่ตอบตรงจุดนี้นะคะเพื่อนคือส่งลิงก์จะเอาลิงก์มาแปะแปะไม่เป็นนะเพื่อนจะเอาลิงก์มาให้ก็เอามาไม่ได้นะเพื่อนทำคือ copy link ไม่เป็นนะเรื่องของเรื่องคือเรา copy link ไม่เป็นนะคะเพื่อนเออก็เลยมานั่งทำคลิปเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนอืมเขาก็จะมีอ่า หางานทางเว็บไซต์นะคะเราพิมพ์เข้าไปคำว่า job seeker นะคะเพื่อนเนาะเออหางานในประเทศออสเตรเลียนะคะ job seeker ของ agriculture visa นะคะของ Asian นะ Asian อ่า Australian Asian Labor นะคะเพื่อนๆเนาะก็จะขึ้นมามีงานหลายๆอย่างนะคะเพื่อน มันก็มีงานหลายๆอย่างที่ให้เราเลือกนะคะเราก็ติ๊กไปนะคะเราก็ติ๊กไปว่าเรา อยากทำงานประเภทใดนะคะไม่ว่าจะเป็น เก็บ เก็บผักเก็บอะไรพวกนี้นะคะพวกเก็บผักเก็บผลไม้นะคะ ในด้านฟาร์ม หมูฟาร์มไก่นะคะในการฟาร์มนมนะคะ dairy นะคะ พวกรีดนมนะนะคะเนาะเออมันมี choice ให้เลือกนะคะเพื่อนๆถ้าคุณสามารถเข้าไปตรงตรงในเว็บไซต์ตรงนั้นจริงๆเมื่อคุณกรอกทุกอย่างมันมีตามขั้นตอนตามตามขั้นตอนตาม step เมื่อคุณกรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมันมีมันมีตาม step ตาม step นั้นเพื่อนเราก็กรอกกรอกไปให้ทุก step นั้นเพื่อนจน จนจบนะคะเพื่อนเนาะแล้วก็ send นะคะส่งนะคะกดส่งนะคะหมายถึงว่าเรากดไปสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะเพียงแต่ว่าให้คุณรอนะคะเพราะว่าเขาก็ จะต้องเอาไปข้อมูลของคุณไปตรวจสอบนะคะเนาะในการ ในในกรณีหมายถึงคนที่ทำด้วยตัวเองนะเพื่อนคนที่ทำด้วยตัวเองโดยไม่มีการผ่านเอเจนซี่นะคะ สำหรับคนที่ ไม่สามารถทำทำด้วยตนเองได้นะคะ ก็แนะนำให้หาเอเจนซี่นะคะเพื่อนเนาะหาเอเจนซี่ที่ดีๆนะคะเพื่อนนะก็ไว้ใจได้และก็ ไม่ไม่แพงมากนะเพื่อนเออ ก็หาเอเจนซี่ดีๆและก็ช่วยเหลือนะคะการที่ การที่เราหาเอเจนซี่เนาะเพื่อนๆเราก็ต้องบอกไว้ล่วงหน้านะก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรนะคะเพื่อนจากจากการที่ถ้าเราทำเองได้ทุกอย่างเพื่อนค่าใช้จ่ายมันจะถูกนะแต่ว่าถ้าคุณทำไม่เป็นคุณจำเป็นจะต้องหาเอเจนต์นะคะเพื่อนเนาะเอออันนี้ก็เป็นอัน คำบอกเล่านะคะมันเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่เป็นแค่คำบอกเล่านะคะเพื่อนเนาะเออคือเรื่องจริงเนาะ ในกรณีที่คุณไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้นะคะ ถามว่ามีงานมากมายรองรับนะคะไหมนะคะ งานมีมากมายรองรับนะคะสำหรับ Agriculture Visa ตัวนี้นะคะ ขอแค่ให้คุณได้เข้ามานะคะเพื่อน ขอให้ให้คุณแค่ได้ผ่านเข้ามาก่อนนะคะเพื่อนผ่านเข้ามาในออสเตรเลียให้ได้นะคะช่วงนี้เป็นอะไรค่อนข้างยากนะเพื่อนเพราะเกี่ยวกับเรื่อง โรคระบาดตัวนี้นะคะเพื่อน ทาง รัฐบาลก็จะล็อกดาวน์นะคะปิด ปิดชายแดนอีกแล้วนะคะซึ่งรัฐควีนส์แลนด์นี่ก็ค่อนข้าง strict เหมือนกันนะคะเพื่อนรัฐควีนส์แลนด์ที่พี่ไปอยู่นั่นเพื่อนเพราะว่ามีมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเขาก็จะเริ่มปิดชายแดนเพื่อไม่ให้ คนนอกเข้ามานะคะแต่ถามว่าประเทศออสเตรเลียยังเปิดไหมก็เปิดประเทศอยู่นะเพื่อนแต่เข้าได้เป็นบางพื้นที่นะเพื่อนเออไม่ใช่ว่าทุกที่ก็เปิดหมดนะ อืมและอีกอย่างนะ Australian Open ก็จะเริ่ม ประมาณเดือนกุมภาเนาะในในในนครเมลเบิร์นนะ Australian Open ก็เริ่มนะคะเพื่อนก็คือว่าเปิดประเทศนั่นแหละค่ะเพื่อนแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับ นักต่างชาติที่จะเข้ามานะคะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะเพื่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะที่อยากจะมาทำงานที่ต่างประเทศนี่นะคะเนาะเพื่อนๆตอนนี้ก็เหมือนกับว่าทำอะไรก็ยุ่งยากไปหมดนะคะเพื่อนเนาะ ทำอะไรก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากไปหมดนะในการที่จะทำวีซ่านะคะในการที่จะทำวีซ่าแล้วไม่รู้ว่าชายแดนจะเปิดเมื่อไหร่และก็จะผ่านอนุมัติไหมนะคะเพื่อนเป็นอะไรที่ ให้กำลังใจวนไปนะคะเนื่องจากว่า เรื่องโรคระบาดนะคะแต่คิดว่าวีซ่าของ กลุ่มคนไทยในเฟสสองนี่ ได้มาแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าโรค <laughs> ถ้าโรคระบาดไม่รุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่า อนุมัติแน่นอนนะคะประมาณ เมษายนนี้นะคะเพื่อนเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนแค่มาอัปเดตในเรื่อง ข่าวสารของวีซ่าทำงานฟาร์มนี่ตัวนี้นะคะเพื่อนเพราะว่าพี่ไปก็มีคำถามมาแทบจะทุกวันนะคะในเรื่องในเรื่องนี้นะคะเพื่อนเนาะเราก็มีหนทางเดียวที่จะช่วยเหลือได้ก็คือออกมานั่งพูดคุยและก็ทำคลิปอัปเดตให้ฟังเพื่อจะได้ยินกันหลายๆคนนะคะเพื่อนถ้าเราไปตอบ ตอบอยู่แต่หลังบ้านนะคะก็มีรู้กันอยู่คนคนเดียวนะเพื่อนถ้าเราเอามาเปิดอย่างนี้ก็คือได้รับรู้กันนะคะเพื่อนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าอยากจะสอบถามเรื่องอะไรนะคะเพื่อนเนาะก็คอมเมนต์มาได้หรือว่า inbox มาหลังบ้านนะคะเพื่อนพี่ไปเห็นข้อมูล น่าสนใจก็จะเอามาทำคลิป ให้ให้รับฟังนะคะเพื่อจะได้รู้กันหลายๆคนนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับ Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย